แม่โบคะหลังคลอดจะเริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้เมื่อไหร่คะแม่ได้พบกันคลิปนี้สวัสดีค่ะแม่โบนะโดยทั่วไปแล้วนะคะคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมบุตรนะคะเนาะเราเองก็จะไม่ค่อยอยากจะมี feel นี้สักเท่าไหร่หรอกเพราะมันเหนื่อยนะคุณแม่เนาะไหนจะแบบดูแลตัวเองไหนจะดูแลลูกนะคะแต่แบบผู้ชายของเรานั้นนะคะ ที่เขา want คืออะไรยังไงก่อนนะคะ ก็จริงๆต้องบอกว่าถ้าบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เราก็จะแนะนำว่าหลังจากที่เราค่ะคลอดลูกไปแล้วนะคะอย่าเพิ่งมีอะไรกันนะคะ อย่างน้อยค่ะประมาณ 4-6 สัปดาห์หลังคลอดนะคะเนาะเพื่อให้น้ำคาวปลาหมดก่อนนะคะ ถ้าไปมีอะไรกันในช่วงที่น้ำคาวปลายังไม่หมดก็อาจจะแบบเสี่ยงต่อการติดเชื้อเนาะแล้วก็เพื่อให้แผลค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบแผลฝีเย็บหรือว่าแผลผ่าคลอดค่ะเชื่อมติดกันดีก่อน ไม่เช่นนั้นก็อาจจะแบบมีอะไรแล้วแบบแผลแยกแตกอะไรพวกนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแนะนำว่าก็อย่าเพิ่งมีอะไรกันเนาะหลังจากที่คลอดลูกไปแล้วประมาณ 4-6 สัปดาห์นะคะแล้วให้คุณหมอหาตัวดูก่อนว่าแบบแผลหายดีหรือยังมดลูกกลับเข้าอู่แล้วไหมนะคะแล้วก็รวมถึงให้คำแนะนำเนาะในเรื่องของการคุมกำเนิดที่เหมาะสมสำหรับคุณแม่ แต่สมมุติว่าแม่คะมันรอคอยได้ไหมจนถึงวันนั้นนะคะ คุณแม่คะเนาะสามารถมีเลยได้ไหมก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่า น้ำคาวปลาของเราหมดแล้วแล้วก็เรานะคะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเจ็บแผลนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราสบายตัวดีนะคะเนาะ แล้วก็สามารถที่จะมีอะไรได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก่อนที่จะมีอะไรกันนั้นนะคะ ก็หาวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมไว้ก่อนแล้วกันนะคะเนาะเพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะมีลูกแบบติดกันได้ วิธีคุมกำเนิดที่เหมาะสมก็แล้วแต่เราเลยนะคะ อาจจะเลือกเป็นถุงยางอนามัยนะคะ ใส่ขณะที่แบบ featuring อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือว่าจะเลือกกินเป็นยาคุมกำเนิดสำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรก็ได้นะคะเนาะก็ต้องปรึกษาคุณหมอคุณเภสัชนะคะพยาบาลเวชนะคะ ก่อนที่จะใช้ยาคุมนั้นๆนะคะ ไม่หาซื้อยาคุมกำเนิดกินเองนะเพราะมีประโยชน์แล้วก็มีผลข้างเคียงได้นะคะ ส่วนถ้าสมมติว่าเราค่ะจะฉีดยาคุมก็สามารถฉีดได้แต่ว่าเลือกเป็นยาคุมสำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะคะ ที่แบบฉีดทุก 3 เดือนสามารถฉีดได้นะคะเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะฝังเข็มนะคะเนาะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็คือหาวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมสำหรับตัวของเราเองด้วย โดยเฉพาะคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะ ก็จะต้องเลือกวิธีการคุมกำเนิดที่ไม่ส่งผลลดปริมาณน้ำนมของคุณแม่แล้วก็ไม่ส่งผลลดคุณภาพน้ำนมของคุณแม่นะ แล้วก็ทีนี้ค่ะเวลาที่เราค่ะมีเพศสัมพันธ์หลังคลอดนะคะคุณแม่หลังคลอดนะคะด้วยฮอร์โมนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะทำให้เราค่ะมีสภาวะคือช่องคลอดแห้งได้ เวลาที่มีแบบกิจกรรมนะคะเนาะเราอาจจะแบบ แสบเจ็บได้ เพราะฉะนั้นคือเราอาจจะพิจารณานะคะ ใช้สารหล่อลื่นช่วยด้วยเพื่อให้แบบ feel นะคะมันดีขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันตอบให้แล้วนะแม่โอเคไหมก็